น้องมียาลูกเติ้ลตะวันค่ะ เรียกได้ว่าอดสงสารลูกน้อยไม่ได้ คู่สามีภรรยาอย่างเติ้ลตะวันจารุจินดาและกระแตสาวคนค่ะ กับล่าสุดเมื่อน้องมียาเอง ลูกสาวในวัยกำลังสนต้องทุกข์ทรมาน นอนในการท้องผูกถึงอาการขณะที่ว่ากั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมค่ะ เจ้าตัวเองเป็นคุณแม่พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า อาการท้องผูกที่น้องมียากำลังเผชิญ สาเหตุเกิดจากการที่หนูน้อยไม่อยากให้คุณครูช่วยล้างก้น เวลาที่ถ่ายอุจจาระที่โรงเรียน จึงต้องอั้นไว้เป็นระยะเวลานาน นอกจากนั้นกระแตเองยังได้โพสต์ภาพ ขณะที่คุณสามีคอยดูแลเคียงข้างเอาใจช่วยลูกสาว ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะค่ะ